เป็นตัวแปลกประหลาด ทำไมไม่ตรงกับเพศสภาพของตัวเอง ซึ่งเราเป็นมนุษย์เหมือนกันเหมือนกับเขา ถึงถ้าเราเป็นมนุษย์เหมือนกันเราควรจะยอมรับในความแตกต่างซึ่งกันและกัน
คือคุณต้องยอมรับด้วยความเข้าใจอ่ะไม่ใช่ยอมรับเพราะว่าสภาวะมันพาไปเพราะสังคมมันยอมรับ
เขาก็บอกว่าเอามาเพี้ยนเอาตอนแก่ มันไม่ใช่ความเพี้ยนแต่เราเริ่มรู้แล้วว่าฉันต้องการความคลี่คลายของตัวเองแล้วมากกว่า
เฮ้ยแก่มาจะอยู่ไงวะบอกกูก็อยู่อย่างนี้แหละกูเคยอยู่ยังไงกูก็เคยอยู่อย่างนั้นแหละ
เขาก็หาคนมาแต่งงานด้วย แต่งเสร็จอยู่กับเขาไม่ได้ ไม่มีอารมณ์ร่วมหลับนอนปัญหาใหญ่เลย หนี เป็นคนที่หนีแต่งได้ไม่ถึงอาทิตย์ แล้วก็เรื่องราวใหญ่โต
เราตระหนักตนๆแล้วมันไม่ดีกว่าหรอ ใช่ไหม เราอาจจะมีความสุขกว่าก็ได้ถ้าเราหลุดพ้นจากคนที่ตีกรอบทั้งหลายแหล่ที่อยู่รอบตัว